สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด หนึ่ง คิวนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจนะฮะร้านวัสดุก่อสร้างมาแนะนำให้ชมกันนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นรถตักของยี่ห้อ HITACHI นะครับลูกค้าครับอ่าเป็น HITACHI รุ่น ZW แปดสิบ ห้า บี นั่นเองนะครับอ่าเป็นรุ่น ห้า บี นะตัวใหม่ล่าสุดของทางค่าย HITACHI ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะมาใหม่สวยนะฮะมาพร้อมกับสเปคหัวเก๋งแบบนี้เลยนะครับเอาไปเนี่ยลุยใช้งานกันได้ทั้งวันเลยนะครับอ่าไม่ต้องกลัวร้อนนะติดแอร์ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับนี่รุ่นใหม่ล่าสุดรูปทรงแน่นอนก็จะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับดูหล่อดูโค้งมนดู modern ดูมีมิติดูทันสมัยมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ ZW แปดสิบ ตีตาด้านข้างแบบนี้เลยนะครับนี่หล่อนะฮะยางเยิงสวยนะครับเป็นยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะฮะขีด หกสิบห้า นะครับขีด ยี่สิบ นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อสวยนะครับอ่ะดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับผมเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับนี่สี่สูบเทอร์โบเป็นเครื่องยนต์ของ Deutz นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับสภาพเครื่องนะฮะแห้งๆสวยๆหล่อๆนะลูกค้าครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยก็จะทำงานได้ค่อนข้างแน่นและก็นิ่มดีมากเลยนะครับนี่แผงด้านลงด้านหลังนี่สวยนะครับนี่แผงว่าน้ำสวยๆเลยนะครับนี่นะครับฝาเปิดก็เป็นโช้คแบบนี้แล้วนะครับเปิดปิดได้ง่ายมากๆนะครับนี่นะฮะ ZW แปดสิบ สวยนะตัวนี้นะครับนี่เป็นเนออนแบบนี้หมดแล้วนะครับรุ่นใหม่นะครับนี่หล่อมากนะฮะคันนี้นะครับ ZW แปดสิบ นะครับท่านใดที่กำลังตามหารถนะฮะเอาไปใช้งานในไซต์แล้ววัสดุก่อสร้างตักของทีละหนึ่งคิวตักตวงง่ายๆไม่ขาดทุนเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับลูกค้าครับนี่เปิดเข้าไปเลยนะครับ อ่า นี่นะครับสภาพหน้าตาด้านบนนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะผนงผนังสวยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบใหม่แล้วนะครับนี่ใช้งานง่ายนะฮะเดินหน้าผลักหน้าถอยหลังดึงลงหลังแค่นี้เลยง่ายๆนะครับขับใช้งานเนี่ยเหมือนกับพวกรถโฟล์คลิฟต์นะครับอ่า control ก็จะเป็น control เดียวแบบใหม่แบบนี้นะครับนี่นะฮะสวยงามพร้อมลุยนะครับนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มมันก่อนเลยนะครับ control เดียวรุ่นใหม่นี่นะฮะ อ่ากดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับลูกค้าครับแรงปั๊มนี่บอกได้เลยว่าแรงดีเหลือๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ปืดปาร์ตนะครับพร้อมลุยพร้อมใช้ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะปั๊มแรงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองเกียร์กันบ้างเกียร์ก็คือง่ายๆเลยผลักหน้าเดินหน้าอย่างที่บอกนะครับนี่แล้วก็เหยียบไปเลยปื๊ดนะครับอ่าเวลาถอยหลังก็คือตบลงหลังแค่นี้เลยแล้วก็เหยียบได้เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ขับง่ายใช้งานง่ายนะครับแล้วก็พวกรุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยนะฮะที่เป็นเกียร์ออโต้อย่างนี้เนี่ยลูกค้าครับเวลาขับใช้งานเนี่ยลักษณะการใช้งานเนี่ยจะต่างจากเกียร์ torque ธรรมดารุ่นเก่านะลูกค้าครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราใส่เกียร์ไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งของตัวรถนะครับลูกค้าครับรถเขาจะไม่ไหลนะฮะเกียร์จะยังไม่ทำงานนะฮะเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถแบบนี้ก่อนนะครับนี่เกียร์เขาถึงจะทำงานนะครับอ่าแล้วก็จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งเขาจะช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับนี่นะฮะช่วยเบรกเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าระบบนี้เนี่ยดีมากๆนะฮะเพราะว่าถ้าเราขับใช้งานกันทั้งวันเมื่อไหร่เนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆเลยนะครับนี่นะฮะขับง่ายขับสบายนะครับแล้วก็เรื่อง speed ต้นความแรงของเกียร์เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะฮะขับแรงนะฮะทำงานไวดีมากๆแล้วก็เรื่องความนิ่มความคล่องตัวของชุดพวงมาลัยของเขานะฮะบอกได้เลยว่าคล่องตัวมากๆนะฮะนิ่มมากนะฮะสวยจัดนะครับคันนี้นะครับนี่นะฮะรุ่นใหม่นะครับท่านใดที่กำลังตามหานะต้องการรถแบบรุ่นใหม่ทำงานแข่งกับเวลาคล่องแคล่วปราดเปรียวเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่นะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาขับนะฮะ test นะครับสภาพนะฮะของเจ้าตัว ZW แปดสิบ คันนี้แล้วก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องนะฮะของเจ้าตัว ZW แปดสิบ รุ่น ห้า คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก HITACHI นะครับ ZW ห้า บี คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขานะครับละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้นะบอกได้เลยว่าแฮงสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกแรมปั๊มเครื่องนะฮะเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับนี่ ZW แปดสิบ ไซส์ 1 คิว รุ่นใหม่นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะจ๊ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะและก็บอกได้เลยว่าค่าตัวเนี่ยไม่แพงด้วย เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับอ่าท่านไหนสนใจรีบจัดรีบจองได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ